ว่าจะมาหลับเลยดิ
ฟัง
ว่าจะมาหลับเลยดิ
กลับเอง
มาบ่
กลับไม่ให้มากลับเอง
ทำไมไม่ให้มา เอารถยนต์มารับ หรือจะ
เอารถไฟมารับจังไดกลับหลายคน
เอาลืมเบิ่ง เต็งหกคือเก่าก็ได้
เต็งหกอีกแล้วบ่เจ๊
เต็งหกอีกแล้วบ่เจ๊
เต็งสาม
เต็งหก
เดี๋ยวเขย่าเต็งหกมาเนาะ เขย่าสามมาจากสามดอกไง
มีแต่ละสามหกตีมา สามดอก
นั่นยากก่อนวะ
อ้าว เต็งหก หกห้า หกเอี่ยว
หกสูง
หกห้าเอี่ยว เอาให้เต็มคาราเบลไปเลย นี่จะยากไหมติจะสิยากอยู่วะนี่
บ่ได้
เอาทำไมไม่อยาก
เอาข่อยมักสามเนาะ
เอาติ
เออ
โอ้ เอาไปหกคือเก่า
เมื่อกี้เจ๊ยังมาใส่
เจ๊อยากสาม
มาใส่เต็งหก
เด็กอยากสามที 20,000 วันนี้มากักหกสาม 40,000
เอาบัดนี้
สามต่ำ
สี่สามนี่
ตอนแรกเจ๊เต็งหกมันก็สิยังรอบสาม
บ่เอาแล้วไปเอาเปิด
ฉันบอกเธอแล้วฉันมันอยากรอบสอง
เอา ข่อยมักสามเนาะ
สมองไม่ค่อยดีอะพักนี้ <laughs> สามกับสามไปตีน่ะเห็นไหม จะไปหาสามตรงไหน
เอาไปขึ้นไป
เออ
กักสี่สามกับอะไรบ่เสียให้แล้วอันนี้หกสูง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
จะเต็งหยัง
เต็งสาม
11,000
เต็งสามหกเจ็ดเต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ11อ่ะครบ
เก้ายี่สิบ เดี๋ยวนี้มันสิจ่ายอยู่
เจ๊เต็งหก เจ๊ยาของเจ้าเต็งสาม เฮ็ดอะไรบัดนี้
เอาก็80,000ตัว
เอาเจ๊สิบ่จ่ายหนูขึ้นติ
ใจอย่างมันบ่มีสาม
มันมีสามติโอ้
มีแล้วเนาะ ออก632มา
รอมีสามเสร็จแล้ว
หนึ่งสอง
มีเจ้าก็ว่ามีรู้แหม เพิ่นสิจ่ายให้คือ
ก็บอกแล้วว่าสมองบ่ค่อยดีจังว่ะ ถ้าสิอยากอยากทั้งกลางไปสิ
ไป80,000
เออมันสิคืออยู่ ประเด็นมองอื่นบ่ได้หรอกเขาโกง
เอาฟัง
ขนาดกับเพลงสองคนก็โกงคือเขา
เซตข่อยแล้วเจ้า
ถ้ามีหนู
ลองเบิ่ง
เพิ่มบ่ได้เลยเด้อ
ถ้ามีหนูมาอยู่น้ำแค่แน่
ลองเบิ่งใช่ไหม
จะว่าเมื่อหายเมื่อหน้ากับเมื่อน้ำ
เรียบร้อยแล้วเจ้า
ไม่ได้ไปเบิ่งงัวเผางัว
เซตแล้ว
ไปฝังงัวอยู่กลางทุ่งนะ
ก็เอาไปน้ำยานเขาโกง สมองบ่ค่อยดี
สองบ่ดีจังซี่มีเท่าไรก็เบิดแล้วเขาเอิ้น
รู้สึกวันนี้จะหกออกมา ถ้ากินอยู่ก็หกอาศัยกินหกเอาเต็งหกเนี่ย เอาขึ้นไปอีกค่ะ
ยักก่อนนะยักก่อน
บ่ เอา ยากไหมเพจ
อ๋อ ขันเจ้ายากข่อยจังสิยาก
บ้าที่ขอยสิมันอยากสองเถื่อ
มาแล้วข่อยอยากได้เงินเจ้าเนาะ
บ่ ข่อยสมองบ่ค่อยดี
ว้าว
ก็ไปกลับมา
อยากได้เงินเจ้าเนาะ
ฉันไม่ค่อยชอบหลบไปกลับมา
ขันข่อยยากข่อยบ่ได้เงินเจ้าเด้
แล้วแต่เจ้าเลย ไปละนี่
นี่เอาวะเนี่ย
ขอยว่าแล้วขอยอยากสองเถื่อ
กักหาสามเนี่ย
อยากสองเถื่อว่ายังบ่
ว่าเอากันไปแล้วนะ
ขอยอยากเถื่อเดียวพอ
เปิด
นี่จะไปอยู่ไสล่ะ
เรียบร้อยเจ้าเสีย
เออ เสียหยังเสียเต็งหา
เสียเต็งหาแล้วเนาะ
ขึ้นมา
เรียบร้อยดิ
แสนสอง
120,000กันเจ้าเอาอีกเจ้าก็เสียสองรอบหาสามว่างั้น
หนึ่งเสีย80,000เลยขึ้นแล้ว
อืม
มาขึ้นมาเลยเจ๊
กันสั่นก็เสียให้ข่อยอีก
เหลือ100,000เอากระเป๋ามานี่
โอ้ย
บ่
สิมาเอาใส่ไว้แถหาจะใจไปมันนึงหัน
จะมาหา มาเอาหยัง กระเป๋าเจ้าของก็มี
ก็เอากระเป๋าตัวเองนั่นแหละ
เอามาไก่ข่อยเด้ ยุบเอาเด้เทื่อละ2 ล้าน
หก
60,000
โอ้ตานี่คือออกงามจ้ะ4-3เดียวเลย
แปด
แปด
เก้า
โอ้ออกงามเลยตานี่
สิบ
อืม
4-5-6เลย โอ้
11
เอา เดี๋ยวยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังนะจ๊ะ
อืม แล้วนี่เราจะทุบบ่
เอาติล่ะ
อืม โยนแม่หนังของหนีบ ตัวสิเสียทุนนะเนาะ แต่ว่ามากสามเลย ไม่ใช่สามคืน มาเต็งตำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยกักไม่ได้ปะ กัก6-4
ไปเต็งหกดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเอา UC เอานี่ซะ
มาเต็งตำเลย
เอา สรุป UC เอาเด้อ
เออ
มาเปิด
ทุนเนี่ยเรียบร้อย
ไม่ไปถึก
นี่ไอ้กัก
ไม่ไปถึกแล้วติ่งสามเนี่ยขอจักติ่งสามเนี่ยมั้ง
เจยักกักไปเต็งสาม
สมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้าขึ้น
พอยังว่าเขาไปอยากหลอกซ้ำ
สมน้ำหน้าขึ้น
จะขั้นเขาอยากเดี๋ยวจะอยากเลย แต่ก็จะสิอยากจะอยากไม่ได้หลอก
<laughs>
กัก 40,000ได้60,000
สอง
โซดา เจ้าสมน้ำหน้าข่อยก่อนดิ กี่คนสวย
40,000
ตัวมันเตือข่อยก็บ่ยากหรอก <laughs> มันจะไปยากตัวมันเตือ เอาฟัง
ได้เจ
กับหกห้า
กักถิ่มลงมาทียัก ไปสี่ซื่อ
หกห้า อันนี้หกใบเนาะ
แม่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 653เรียบร้อย
สีดำเอาบ่สีดำ
ถ้าอย่างไรนะ
แล้วอยากแล้ว
ก็อยากเดี๋ยวลงมา เต็มหัว
เรียบร้อย
คักบ่บันเรียบร้อยนี่
คักบ่บานเนี่ย
หกห้าสาม
ทุ่มน้ำหนาจะบ่
คักบ่บานเนี่ย
นี่แม่ยังไปซอยเขาอยู่
คักบ่บานเนี่ย
ยางบ่บาดเลย
จังบ่บัน
จังบ่บาน
<laughs>
6 3 3ใบ นึกใบเยอะ
ไม่เยอะ
1 2 3 4 5 6
เจ๊เสียงอะไรเมื่อกี้
965
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอ้ย
อ๋อ
15พ่อจะได้
15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อ่ะ
แต่มันต้องเสียงหกสูงนะแถวนะ
อันนี้
น่ะ
ค่อยเสียแค่
40,000
ดอก
เดี๋ยว อันนี้ค่อยกัก3ต่ำเนาะ3ต่ำได้60,000 60,000ค่อยเสียนี่ รวมเบิด
แสนหนึ่ง
100,000
เหลือ 40,000
อ๋อเนี่ยเจ้าได้ไปซ้ำเนี่ย
คือสิได้สั่ง
เอาก็ได้ซ้ำนี่ตัวข่อยได้ 60,000นี่
โอ้โห โอ้หกสามสิบติ
อืมตอนนั้นเหลืออยืมข่อย
เจ้าได้ไปซ้ำข่อยก็บ่เสีย เพราะข่อยเอาเต็งสี่มากักหกไอ้สามต่ำ เจ้าได้แค่นั้นซ้ำนั่นละ
คือสิได้สั่งนี่
เอาก็ได้ซ้ำนั่นเด้อ
อยืมน้ำข่อยพี่เป็น
บ่
เอามานี่สนะมานี่
เพื่อนเอามากากสามตำ
เออเอามานี่ ข่อยเอาจากเต็งสี่มากักสามต่ำเอานี่คันเจ้าบ่เข้าใจ
เจได้ 100,000
มาข่อยจะจ่ายเจ้า100,000เจ้าจ่ายข่อยขึ้นมา60,000ซ้ำนั่นละรู้เรื่อง
เอา
คันบ่เข้าใจนะ ข่อยจะจ่ายเจ้าไป100,000เจ้าจ่ายขึ้นมาให้ข่อย60,000
ขวามาจากสามตามได้มากากหกสาม
ก็แม่นละมันมีสามสองเม็ด
เนี่ยมันมีสามอันนี้
นั่นแหละ
เอาอะไรดิเลย
นี่มันก็สามสองเม็ดคือกันแม่นติ
ก็สามสองเม็ดคือกัน
แล้วก็ได้หกอีก
แล้วเจ้าก็ได้หกอีก
เจได้100,000แม่นบ่
อืม
เจตีขึ้นกากสามตำให้เพิ่นเนี่ย 60,000
เออเจ้าตีขึ้นไหมข่อย60,000
เจเหลือ 40,000
ซ้ำเจ้าเอาจากเต็งต่ำเนี่ยมาเต็งหกนี่
ทุนมันเลย
เอากระทุนอยู่น้ำเจ้านั่นเนี่ย
ทุนได้แค่ทุนนี่บ่สิมา
ก็ได้ซ้ำทุนนั่นแหล้วนะ
เอาเดี๋ยวได้ทุน
เอาก็เจ้าก็ได้ซ้ำนั่นเนาะ
อันนี้
ซ้ำข่อยเต็งสาม 20,000เต็งสาม20,000กับเต็งต่ำ20,000บัดซ้ำเจ้าเอาเต็งต่ำเนี่ยมาเต็งหก
กัก
ตัวนี้เจ้าบ่ได้ เจ้าได้แค่เต็งหกนี่เจ้าเต็ง20,000เจ้าได้40,000ถูกต้องบ่ 40,000กับบังหันนี่
เท่าใดนี่ 653เท่าใด
653 20ใบ
เพิ่นบ่เข้าใจว่าจ่ายเท่าเราช็อตก็ได้ข่อยจ่ายเจ้าไป100,000เจ้าจ่ายขึ้นมาให้ข่อย 60,000
เวลาผมคิดว่าสามกับสองดอกคือกัน
สามสองเราก็จะเป็นหยังข่อยกัก63เอ้ยข่อยจ่ายกักสามต่ำ ข่อยสิจ่ายเจ้า100,000เจ้าจ่ายขึ้นให้ข่อย60,000
40อ่ะ
โอเคอยู่อันจังสิเข้าใจ
ก็คือสิได้แต่60,000ซั่นเอา
เอาเจ้าได้40,000
กาหกหาได้ทันแดง
ก็ได้ให้เลข20,000
เอากักหกห้าก็เอาน้ำเพิ่นพู้นแล้ว
ให้แล้ว665ได้20,000
เออ
บัดนี้ก็643อันนี้ก็653
หกห้าก็เอาน้ำเพิ่นพู้นแล้วข่อยบ่ได้เอาเนาะข่อยเอาสี่เต็งสี่เนาะ
จ่ายแล้วเด้ 60,000ครบแล้ว
บางคนถือกากสามต่ำคือสิได้หลายบางคนถือกากเต็ม
เอาสิได้หลายจังไดเจ้าก็ได้ไปและเด้
บ่ได้หลาย เพิ่นได้แค่60,000
อืม
เจ้าก็ได้ไปและเด้ทุนน่ะ
เจได้ 100,000แม่นบ่
ทุนมันครบเท่าดาว
เอาทุนเจ้าเอาไปบังหันนี่เด้
ก็ได้แค่ทุนนี่
เจ้าก็ได้ซ้ำนั่นแหละเจ้าสิเอาหยังหลายแท้
แม่น
มันได้คือสิได้แค่ทุนมันจะ
เจ้าก็เอาซ้ำนั่นแหล้วเจ้าจะเอาหยังหลายแท้
ปกติมันต้องได้80,000เด้อ
สิได้หยัง80,000อยู่นี่ เจ้าเอาทุนข่อยไปใส่ตัวพุ่น
เราเป็นคนยักมาจากซี
ข่อยยักจากสี่นี่มาใส่สามต่ำ
สร้างว่าเราเป็นคนลงทุนเอง
เจ้าเอาสามต่ำมาใส่63เจ้าได้เท่าไหร่เจ้าได้กำไรแค่40,000
สมคือ
40,000เจ้าก็เอาไปเลยเลย
สมมติว่าเราเอาสมมติว่าเรากักสามตำนี่40,000เราลงเองเอาสมมติว่าเราลงเองเนาะ
เออ
บัดนี้เจยักไปเจก็ต้องตีทุนขึ้นให้เพิ่นนำ
เออ เออ บ่เข้าใจอีก
เข้าใจ
เอาแนวมาจูนสมองเนี่ย
เข้าใจได้หน่อย
ได้หน่อย
อืม
ได้ซ้ำนั้นก็เอาละ
มันได้บ่หลายเพราะว่าที่แรกเจบ่ลงฟังผีไง
เอา เออ บ่ออกสามสามเอียวเนี่ยน้อง เป๋าสามไปก่อนกันเป๋าสามในเซตคอยเราเจ้ามา
เต็มเต็ม
เต็งหาไปดิ อืม หกหา
โอ้แสดงว่ามาน้ำกันเอาหาสี่กักสามตำเอากักสามตำอีกนี่เอาเต็งหากับ กักหาสี่เด้อ
ยังไม่เจ๊
กลางห้าสาม
เปิด
สอง สี่หก
บ่ถือเกี่ยวคน
ไม่ถืออยู่ กักหาสี่ค่อย
ว่าสิกล้าหกหาย
เอากักหาสี่ขึ้นไป หนึ่งสองสาม
15ใบ
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 4 15หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองสามสี่สิบห้าไป
โอเค
ที่เหลือกิน
ไปอยู่ตลาดไปซื้อต้นหอม
เรียง
ไปใส่ก็ไปรถนะ
ไปซื้อดิน
ขอให้คอยได้เงิน
ปุ๋ยฮะ
เอาฟัง
วันนี้ไปใส่เดี๋ยวตอนแต่งแมงอยู่กับบ้านเนี่ย
คือดอกเป็นตัวเก่าละเจ้า คือดอกเป็นตัวเก่า
เนาะ
วันนี้ไปใส่มา
เอ้าบ่เสืออีก
เอาก็เต็งเอาที่ละ
ก็สิเต็งนี่แหละกากหกสี่
กักมาแล้วเดี๋ยวถือกักต่อ
กักเร็วๆ
เอามา
เออ
เอามาหกกับสอง
หา มาเดี๋ยวหนามายังยากก็ยากเลยสิ
เอา เอาเอาแต่นะ เต็งหาเนี่ย
กากหกห้าไปเลยก็มันอยู่หัน
เดี๋ยวเอาไม้สนะกักหาสี่
หาสี่ก็เอาไปกากหกหากันเนี่ย
เออเอาไปเอาเปิด
เปิดเจ๊
เอากากหกสี่ดีกว่าป่ะ
นี่
เขาจะกินเปรียบแล้ว เอาก็เรียนอยู่หาอยู่หกนี่เนาะ
เปิดห้า
เสียใจ
ห้าห้าห้าเบาหาแล้ว
เสียใจด้วยได้บ่มีหาเลย
เบาหาเอ้ย
เต็มเลย
เจ้าว่าอะไร
ถ้าสิบ่ได้จะเอาไม้ใส่
เอาไปมาจาก62นี่นี่เอา
เออแต่เจ้า
64นี่มันเอา บางหันคอยกักยังก็ กักหาสี่หรือหกหาทั้งนั้นเนาะ เปิดเอามากัก 64 คอยกักหา
กากหาสี่
กักหา
สี่
อืม
กะคอยก็ตีขึ้นให้ตัวเนี้ย อ่ะ62ซ้ำมันอยู่คือเก่า
อืม
ไปกิน
ข่อยก็กินเลย
แล้วตัวนี้ดิ
ตัวนี้ก็อยู่คือเก่า
จะเอาไปซ้ำทำไมเอาไม่ข่อยตีหกสี่ก็ถือเต็มอันนั้นมันเข้ากาก
อ๋อ เอาดีๆเราให้ได้ใจ
อยู่คือเก่า อยู่คือเก่าตอนนี้
อันนี้ห้องข่อยได้ห้องทุนข่อยคืน
แล้วทุนคือเจ้าก็ต้องจ่ายข่อยติ
แม่น เอา สิมาจ่ายให้หยัง
เอาข่อยกากสองปึกอ่ะใส่ข่อยปึกเดียวติ
แต่เขาคุยกันเป็นหยังมันหาซีมันได้เต็มเลยเนี่ย
เราไปเสียเดี เราไปเสียหกหาสี่
มันได้เต็มนะเนี่ย เจ้าสิเอาไปใส่เจ้าบ่ได้เจ้าสิเอาให้หยัง
เดี๋ยวไป
เพิ่นเป็นคนยากที่แหลกไง
โอ้ยตายแล
นั่นแหละสันเก่ากันเลย้เดี๋ยวเฟือละ
วบาดเท่าเนี่ย บ่ได้ก็สิเอาอีกบัดนี้
เต็งหกเด็กก็ให้เจไปกัก64นี่
เออเนี่ยเอาสนะเอา64กับ64นี่ หนึ่งสอง
เว้นไว้ยังนี่สองนี่เนาะ
เออว่าสิว่ามาสมมุติมีสี่มาสมมุติมีหาสี่
เอาซ้ำข่อยได้เต็มตัวเนี่ย โอ้ยบ่ได้บ่เสียเนี่ยวะ
อืม
อยู่คือเก่า
หมอยเลยเจ้า
หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แล้วดูจะเด็ดต้นขึ้น
ให้เขาเน้นทุน
อ้าวไป อันนี้หกสูง
ลงมาก่อย
10,000 20,000ไป อันนี้
72,000
ของเจ้าเบิดแม่นบ่
ใช่
72,000ซ้าย60,000
พวกมันดิ
โอ
ก็นำลงทุน้
ยเอาขันรวมเพื่อนก็เอา72,000อันนี้12,000แล้วนะจ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ22,000 จ้าหนึ่งสองสาม
เพิ่มทุนมัน โอเค เธอไหมไม่สลาดซะเลย
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ32,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 42,000 หนึ่งสอง
บัดจังซี่บัดจะได้น้ำทุนบัดยับมันเนี่ยบ่อยากคืนทุนให้เขา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ52,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ62,000หนึ่งสองสาม
เจ๊ก็ได้ อืม
สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ72,000ไปกันอยากได้หลายก็ได้
ครบหรือยัง เอาครบแล้วก็เอา พอแต่ป่วยมาหลุดนี่ฉันไม่ค่อย
เอาฟัง
พอแต่ฝืนมาหรอกฉันไม่ค่อยโอเค
แต่สิบ่โอเคพอดอก
ตัวบ่ไปเด่นมองอื่นเนี่ยเด่นอยู่แต่ห้องตัวเอง แต่ไม่ไผโกง
ก็สิโกงแน่จังหน่อยอยู่หั่นล่ะ
โกงบ่ได้
บ่บอก
กล้าแต่ตัวเอง
แต่เจ้าของยังโกงเจ้าของอยู่
แต่ตัวเองยังโกงตัวเอง
ไล่เงินก็บ่ถูก
ก็สิโกงอยู่จักหน้อยแต่บ่บอกซื่อ
โอ้อีหยังอะหกเอี่ยว
ๆแม่น ใส่ไว้จักซี่ละ
โอ้ ยายไม่ไป บ่สิ
บ่แล้วข้อยรออยากกินเงินเจ้าข้อย
เนี่ยน้ำกันนี่แหละเต็งหกกากหกสี่
เออหั่นแหละเจ้าลงมาติล่ะ
กากหกเอี่ยวกันกับไปถ้าสิเอาก็ เมาสิใหญ่ <laughs> จะเอาไหมล่ะ
หกเอี่ยววะ
นกเอียวกับเอียวหก
สี่สาม
เต็งหกเลย
อ่ะชม
อันนี้63เลยนะ กันไว้65 น่ะตายโดดเจ้าสี่ห้าหกอีกเลย ไม่มีสามพันห้า
ก็คืนไป บ่ได้บ่เสีย
ขึ้นไปใส่
เอ้ากักหกเอี่ยวเนาะ ข่อยมากักสี่สามบ่ได้บ่เสีย
แต่ว่ามีสามนี่มีแต่สี่
เอ้าบ่มีก็สิเป็นหยัง
เดี๋ยวไปสุดท้ายเดี๋ยวมันก็เห็นใจไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 10,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
น้องข่อย
เก้าสิบอ่ะ20,000อันนี้ หกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
ว่าแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000หนึ่งสองสาม 23,000
ดูกลับไปเลย
ครบ
คนละ20,000ที่เรียที่เอาไป
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า19,000
ไม่นของ
หนึ่งสอง
โอเค
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ตัวนี้ตัวไม่ของข่อยแต่ว่าถ้าบ่ครบกัน เออครบอยู่สั่น
ครบ
นี่เอาเด้อ
อืม
กักของเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจก็เอาตัวนั้นไป ตัวดอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบ20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบไป